ชวนผู้หญิงนะครับ dip ดึงข้อ ก็เป็น EP 1เลยนะครับ ซึ่งก็ น้องเขานะครับ ก็น่าจะเป็นก็คือ เป็นคนแรกนะครับ คนแรกของกลุ่มนะครับ ที่ได้มาร่วม ทำก็คือคอนเทนต์นี้นะครับ ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่ผม คิดขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งผมอยากจะเห็นผู้หญิง มีความแข็งแรงไม่แพ้ผู้ชายก็คือ อยากเห็นผู้หญิง dip ดึงข้อได้นะครับ ซึ่งหลังจากเรานะครับ ก็คือกลุ่มเรา train ก็คือ train แอดมินหญิงนะครับจนก็คือปลดล็อก dip ได้ดึงข้อได้ถ่วงน้ำหนักได้นะครับปลดล็อกท่า compound exercise ซึ่งก็ปักหมุดอยู่ที่เพจผมมันมีทั้งหมดพื้นฐานครับ11ท่านะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็คือเป็น guideline ในกลุ่มนะครับ บอกก็คือเพื่อนผู้หญิงนะครับที่อยากจะปลดล็อกท่า dip ท่าดึงข้อท่า compound exercise นะครับ ก็คือเราก็เป็น guideline ให้นะครับก็มีเพื่อนๆบางคนก็ dip ได้ดึงข้อได้อะไรก็ว่าไปสำหรับผู้หญิงนะครับ ซึ่งก็คือ ผมนะครับก็คือบางทีนะครับสิ่งที่ผมเห็นมาในชีวิตจริงนะครับ ผู้หญิงหลายคนนะครับ อยากจะ dip อยากจะดึงข้อขึ้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีแม้จะไปตะบี้ตะบันดึงข้อมันก็ ดึงไม่มันไม่รู้เทคนิคนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยครับซึ่งเรา <coughs> กลุ่มเรานะครับ จะเป็น guideline ให้คุณนะครับ ก็คือ ให้ก็คือน้องเขานะครับ <coughs> ที่เป็นเพื่อนนะครับ สมาชิกผู้หญิงในกลุ่มนะครับ ก็คือเป็นคนแรกนะครับ ของ EP แรกกับคอนเทนต์ชวนผู้หญิง dip ดึงข้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โปรแกรมของน้องเขานะครับว่า <coughs> จะดีไซน์โปรแกรมยังไง ซึ่งโจทย์นะครับก็คือ pushing การดันนะครับ ซึ่งน้องเขาจะต้องวิดพื้นท่า จริง ๆ ให้ได้นะครับ ก็คือลงมาวิดพื้น ลงมาวิดพื้นจริง ๆ กับพื้นให้ได้นะครับ ซึ่ง ก็คือตอนแรกๆแอดมินหญิงนะครับเขาก็เป็นไม่เหมือนก็เหมือนกับหลายๆคนนะครับ วิดพื้นท่าผิดมั่งหลังแอ่นมั่งนะครับกางแขน90 องศาท่าผิดก็มาปรับ position ปรับการจัดระเบียบร่างกายใหม่ จนปัจจุบันนะครับแอดมินหญิงสามารถ dip ถ่วงน้ำหนักได้นะครับ และก็สามารถนะครับ ฝึกท่า single dip dip bar เดียวได้ ซึ่งมันยากนะครับท่า single dip นะครับ ผู้ชายบางคนยังทำไม่ได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็คือโปรแกรมน้องเขานะครับ ก็คือให้น้องนะครับซึ่งทดสอบในกลุ่มมาแล้วนะครับ การที่ทดสอบในกลุ่มได้นะครับ มันจะทำให้ผมดีไซน์โปรแกรมให้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งน้องเขานะครับจะต้องวิดพื้นนะครับ ระดับเดียวกับกล่องตอนนี้น้องก็ได้ประมาณ 6-7 ครั้งหมดแรงนะครับ ซึ่งเป้าหมายน้องเขานะครับ จะต้องให้ได้ 10 ครั้งนะครับ เพื่อที่เป้าหมายหลักจริงๆนะครับ ก็คือมันจะต้องได้ประมาณ 15-20 ครั้งนะครับ ในก็คือระดับความสูงตรงนี้นะครับ เพราะน้องเขายังวิดพื้นจริง ๆ ไม่มีแรงนะครับถึงจัดระเบียบร่างกายถูกก็ไม่มีแรงนะครับ ซึ่งจะฝึกกันท่านี้นะครับ ลักษณะการฝึกเราจะฝึกกันทั้งหมด 10 เซตฟังนะครับ 10 เซตนะครับ 10 เซตฝึกยังไงก็คือฝึกวิดพื้นนะครับ ระดับเดียวกับกล่องอันเนี้ยวิดไปจนหมดแรงนะครับ แล้วก็ผมก็ดูแล้วก็ควรจะพัก ไม่เกิน2นาทีนะครับ เอานาฬิกามาจับ2นาที แล้วก็มาฝึกเซต2ฝึกดันจนหมดแรงแทบไม่ไหวจริงๆนะครับ แล้วก็มาพัก2นาทีนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนครบ10ครั้งนะครับ เมื่อ <laughs> ขออภัยนะครับ จนครบ10เซตนะครับ เมื่อครบจำนวน10เซตปุ๊บเราก็พักสักประมาณ 2-3 นาที ก็คือเพื่อที่จะเตรียมตัว วิดพื้นก็คือท่าที่2นะครับ ก็คือท่าที่2ก็คือท่าก็คือ knee push up วิดพื้นคุกเข่านะครับ กับพื้นจริงๆวิดพื้นคุกเข่า ซึ่งผมวิเคราะห์แล้วนะครับ น้องเขายังวิดพื้นคุกเข่าถ่วงน้ำหนักไม่ได้ ยังไม่มีกำลังนะครับ ซึ่งผมดูแล้วนะครับ ก็คือควรที่จะก็คือวิดพื้นเอาแบบ body weight เพียวๆนะครับ วิดพื้นคุกเข่าแบบปกติธรรมดาไปก่อน ก็10เซตเหมือนกันนะครับ10เซตเหมือนกันนะครับ ก็คือพักระหว่างเซต2นาที แล้วก็มาใส่เซต2หมดแรง2นาที พัก2นาทีมาใส่เซต3จนครบ10ครั้งนะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะครับ ก็ให้ cardio โซน2ของน้องจะ cardio อะไรก็แล้วแต่จะเป็นเชือกจะวิ่งก็คือลู่วิ่งของน้องเขาอะไรก็ได้เต้นแอโรบิกอะไรก็ได้นะครับ ก็คือนี่ก็คือโปรแกรมการฝึกอกกันแรกนะครับ มันมีแค่2ท่าจริงๆนะครับ มันมีแค่2ท่าจริงๆนะครับ เพราะเป้าหมายจะต้องวิดพื้นจริงๆให้ได้ไง ก็คือฝึกแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเมื่อแข็งแรงขึ้นก็เดี๋ยวเราฝึกสักเดือนนึงน้องเขาน่าจะวิดพื้นจริงๆได้นะครับต้องใช้เวลานะครับ เดี๋ยวเราไปค่อยไปดูโปรแกรม ก็คือ pulling การดึงนะครับ ฝึกหลังนะครับว่าผมจะดีไซน์โปรแกรมให้น้องเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าน้องจะต้องดึงข้อจริงได้ซึ่งมันยากแน่นอนนะครับ แต่มันก็จะมีเทคนิคกลยุทธ์ของมันนะครับ รอติดตามนะครับ